สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน สูตรนี้จะกรอบนอกนุ่มใน อร่อยหนุบหนับเลยนะคะ ที่สำคัญทำในกระทะแบบง่ายๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของเนื้อมะพร้าวอ่อน แป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวดำ น้ำมะพร้าว น้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ไข่ไก่ ผงฟู และเกลือป่นค่ะ โดยกวางจะแป้งข้าวเหนียวขาวเทใส่อ่างผสมไว้ค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น ไข่ไก่ และน้ำมะพร้าวค่ะ กวางจะขยำผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันระดับหนึ่งแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ และจะนวดผสมให้เข้ากันเลย พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะใส่ผงฟูลงไปค่ะ และจะผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ปริมาณมากน้อยได้ตามที่ต้องการเลย แต่ของกวางจะใช้อยู่ที่สี่ลูกนะคะ และจะผสมให้เข้ากันอีกหน่อยค่ะ ปาดปาดขอบอ่างอีกนิดนึง ได้แล้วกวางจะใช้แผ่นฟิล์มคลุมไว้ค่ะ และเอาเข้าแช่เย็น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยนะคะ ครบเวลาจะได้แบบนี้เลยค่ะ คนคนอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยนะคะ จากนั้นกวางจะตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ พอกระทะร้อนตักขนมมาใส่เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ และจะเกลี่ยๆให้เนื้อมะพร้าวกระจายทั่วๆเลยค่ะ แล้วควรจะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ใช้ไฟอ่อนตลอดการทำเลยนะคะ ครบเวลาลองแซะดูนะคะ ถ้าได้แล้วก็พลิกขนมกลับด้านได้เลยค่ะ แล้วกวางจะปิดฝาทิ้งไว้อีกสิบนาทีค่ะ ครบเวลาแล้วลองเปิดเช็คดูค่ะ ได้ผิวสีน้ำตาลทั้งสองด้านแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาวางพักบนตะแกรงให้เย็นก่อนนะคะ สูตรนี้ของกวางจะทำได้สามกระทะเลยค่ะ ขนมเย็นแล้วเอาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ ตัดชิ้นตามที่ต้องการได้เลยนะคะ เนื้อแน่นๆเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ ตัวขนมจะกรอบนอกนุ่มใน รสชาติหอมหวานกำลังดีเลยค่ะ อืม น่ากิน กวางต้องขอตัวไปชิมก่อนแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย